ร้อยช้างแดงนะครับ เลขหกหลักนะครับ ที่สำคัญก็คือร้อยใบนะครับ เรียงเลขแบบนี้นะครับ โบราณเขาเรียกว่าแบงค์ร้อยช้างแดงรุ่นแรกนั่นเองนะครับ ไม่กล้าขยับมากนะครับ นี่นะครับแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลขนะครับหกหลักแบบนี้นะครับ แต่ก็มีให้แค่เพื่อนๆได้ดูกันเท่านั้นเองนะครับ เพราะของมาไม่ทันถึงร้านนะครับ ลูกค้าก็ขอปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเล่มนี้เลยนะเล่มนี้เลยก็คืออะไรนะ เจ็ดหก เค นะครับ เก้าหกสองสามศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ มีเพื่อนๆนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร้อยใบครับเรียงเลขนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้ชมกันนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ สวยแบบนี้นะครับ หายากแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เลขหกหลักแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็คือเรียกกันง่าย ๆเลยนะครับ ว่าอยากได้ต้องจองนะครับ อยากได้นะครับ ต้องจองแล้วนะครับ ก็คือจองกันก่อนของที่จะมาถึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้กันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าของนะครับไม่พอขายแล้วนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงหายากมากครับ สุดๆเลยครับ